วิกฤตเศรษฐกิจ ถาโถมรัฐบาลประยุทธ์อย่างหนัก หนี้ครัวเรือนไตรมาส 2 ปี 2564 มีอัตราต่อ GDP สูงถึง 89.3% แต่คิดเป็นเงินก็ประมาณ 14 ล้านล้านบาทเศษใกล้จะถึง 15 ล้านล้านแล้ว นั่นแสดงว่า พี่น้องประชาชนที่กู้เงินจากบัตรเครดิต กู้เงิน ผ่อนรถผ่อนบ้าน มีหนี้สินเพิ่มมากขึ้น อัตราการใช้หนี้น้อยลง เป็นไปได้สูงสุดว่า ในช่วงไตรมาสที่ 1 ของปี 2565 โอกาสที่ระบบเศรษฐกิจของไทยจะล่มสลายมีสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นการขาดทุนอย่างป่นปี้ของ ภาคธุรกิจประกันภัยโดยเฉพาะช่วงโควิด ซึ่ง เงินของสถาบันการเงินหรือธนาคารนั้นก็มาจมอยู่กับภาคประกันภัยเป็นส่วนใหญ่ สองส่วนนี้จะผสมกัน พร้อมทั้งการเก็บภาษีที่ขาดเป้า ซึ่งตัวเลขรัฐบาลยังปิดบังอยู่แต่คาดการว่า รัฐบาลประยุทธ์ เก็บเงินภาษีขาดเป้าไปเกือบ 1 ล้านล้านบาท เตรียมตัวให้ดีครับในปีหน้า วิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ถึงขนาดระบบเศรษฐกิจไทยล่มสลายอาจเกิดขึ้นได้ เรามีทางแก้ไขครับต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เท่านั้นความน่าเชื่อถือ ที่ประชาชนมีให้กับรัฐบาล ถึงจะกลับคืนมา